มาไงวะ อร่อยเปล่า โอ้โหไหนลูกเอ้ย
เป็นธรรมะ
ฮะอร่อยไหม โอ้ยอร่อยไหมลูก เอ้ยจ๋อกู
นั่งนี้ได้จ๋อ
ไปนอน ไปนอนอะไรในดินนะไปคลุกดินทำไม
แจ้งมันนอนแต่นู่นนะ
อร่อยไหม
มึงเล่นได้มึงเล่นได้
อ่ะเนี่ยถ่ายดิ ยังไงอร่อยป่ะ เอ้ยอร่อยเว้ย
นั่งสูงกว่าพ่อมึงอีกนะ
นั่งสูงกว่า
วีพีนั่นนี่จ๋อ
แต่หาโต๊ะให้นั่ง
ว่า อ้าวของอยู่ตรงนี้เว้ย
ไหนอร่อยป่ะ อร่อยนี่ เฮ้ย จ๋อ จ๋อ ไปไหนมา ไปไหนมา อร่อยเลยเว้ยกินอ่ะ กิน
ขนุน
ของแซ่บ <laughs> บิดหูทุก
ปวนละยิงลิบ
โอ้ จ๋าจ๋อ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
ถ้าพูดได้แล้วพ่อลองชิมดูวะเนาะ
แบ่งกันเลยวะเอา อ่ะแบ่งไงแม็กเนาะแม็กเราไปยิบเอาจานเดียว
กิน โอ้ ลองดูว่าเป็นเรื่องน่ะปัญหาเกิดกับชีวิตเลยแล้ว
ชีวิตเปลี่ยนแต่หยิบมา
แต่
เชี่ยวกู
ทุกวันนี้มันอิ่มแล้วมันให้เอาได้นะ
นะ
ใช่แต่ถ้ามันอิ่มห้ามใช่
ไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนหวัง
น้ำไม่อาบเลย
กินสิ3 ทีไปนะ
เจ็บเจ็บ
เป็นไงอร่อยป่ะ
ไปแต่งตัวก็จะถ่ายให้ ผมมาแล้วเห็นเลยละผมว่าแล้วตรวงเนาะ
ป่ะ
หน่อไม้เว้ย
เอาไม่เอาชิมดูดิ
FC มาฝากส่งมาให้
หวานป่ะ นี่ FC ส่งมาให้เลยนะเนี่ย
ขอบคุณ FC ด้วยครับผม พูดเขาหน่อยสิ
พูดดิขอบคุณครับ
ไว้ทำน้ำพริกกะปิจิ้มอยู่
เดี๋ยว จอไม่ดูอย่าไปหาถือปืนแถวลิงลพบุรีนะเว้ย
โอ้ยจ๋อ อร่อยไหมลูก อร่อยป่ะ
โอ้กินเสียของเลยครึ่งหนึ่ง
อันนี้หวานกว่าใช่ป่ะ อีนั่งสบายสบายกินเท่ๆชิวๆเลย
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้ย โอ้ยจ๋อจ๋อ อร่อยเหรอ อร่อยป่ะ
นั่งดีๆนะถ่ายรูปให้แล้วเร็ว
อร่อยดิ
แต่นายอยู่ใกล้แล้วผมถ่ายรูปให้เอาหน้าลงมาอีก มาอีก
อร่อยไหม
นี่เอา
มันเขียวตัว
โป๊ะวะ ถึงทันไหมหรอ
บัด นี่แหละไปบอยเอานั้นถ่ายต่อเลยเด้อ
ขึ้นธรรมะเลย
ให้หน่อย เฮ้ย
เจออะไรธรรมะเลย
นี่ไข่
เนี่ยโทรศัพท์เขาไลฟ์สดไปเลย
ไข่ว้าย
ไปเลยขยับหน้ามาขยับหน้าไป
จ๋อยจ๋อ บ๊ายบาย อร่อยป่ะ
ไม่ชอบกินสลายสลายไม่หมดเลย
หาง ไม่ดีมันเป็นมีไอ้นั่น
เกลือมันหลา
เสียสุขภาพ ถ้าวันหนึ่งมันป่วยมามันจะลำบาก
ลำบากขอบคำถาม
มันกินเรา
ลำบากคนถามลำบากตนเองเอาไปหาหมอนี่ดิ
นั่นเด้ แต่มันป่วยมันจะลำบากจริง ให้กินอะไรที่มีประโยชน์ดีกว่า เนี่ยโยมเนี่ยแม็กชอบให้เอาสาหร่ายมันกินนะโยมเนี่ยแล้วจ๋อป่วยมาโยมมันจะรับผิดชอบไหวไหมเนาะโยมเนาะ
ยิงเองแล้วพูดเองเอง โยมให้มันนอนเลยเขาไม่ดูเรื่องออกอะไรแล้วสด
นี่
ผมเป็นหัวของเขา
อยู่ในคลิปดิ
แล้วเขาก็โจมตีผมเลยเดี๋ยวมาเต็มอีกทีนี้แล้วก็เปลือยผมอีก
มันก็เลิกให้มันกินด้วยเว้ยอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะจ๋อเนาะ